เดี๋ยวพูดถึงการปิดบัญชีนิดหนึ่งว่าว่าทำงานยังไงนะอันนี้อาจจะ
อืมคือมันไม่ได้มีคนมานั่งแบบคีย์ Excel แล้วก็ส่งไฟล์ไปให้ approve ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ วิธีปิดบัญชีหรือที่เขาเรียกว่าการขุด Bitcoin กันนะ
อืม
การขุด Bitcoin มันเกิดขึ้นอย่างนี้ สมมติว่าคือเราก็รวบรวม transaction ทั้งหมดในสิบนาทีที่ผ่านมาสิบนาทีรวบรวมไปให้หมดใช่ไหม
อืมอืม อืม อืม
รวบรวมเข้ามาเรื่อยๆจริงมันไม่ใช่ทุกสิบมันไม่ใช่สิบนาทีแล้วก็เริ่มปิดนะเราเราเราพยายามปิดอยู่อยู่ตลอดเวลา
อืมคือมันจะมีการอัปเดตตลอดเวลาแหละตลอดเวลาเลย
พยายามปิดอยู่ นะใช่ไหมแล้วก็อัปเดตแล้วก็ของใหม่เข้าตลอดเวลา
อืม
เราจะต้องรวมตัวเลขทั้งหมด แล้วก็เสร็จแล้วผ่านการ hash เป็นการคำนวณตัวเลขแบบเอาตัวนี้คูณตัวนี้ตัวนี้คูณตัวนี้ตัวนี้คูณตัวนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็น hash ที่ซับซ้อนมาก ไม่สามารถคำนวณได้
conceivable
ใช่คือแบบไม่สามารถรอคำนวณย้อนหลังได้
อ่า
เพราะฉะนั้นวิธีทำคือว่ามั่วว่าเอาตัวเลขนี้เป็นตัวเลข
อ่า อืม
hash นะ
อืม
สุ่มไปดื้อๆเลย
มั่วเอาเร็วกว่านะฮะ
มั่วเอาเร็วกว่านะ
อ่า
แล้วก็เอาบัญชีคูณตัวเลข hash
นะฮะ
และถามว่ามันเท่ากับ target
อืมอืม
หนึ่ง target value หรือเปล่า
อืม
เท่ากับหรือเกิน
อืม
ถ้ามันเกิน target value นั้น ถือว่าปิดบัญชีสำเร็จ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาผ่านไปคนเข้ามาแข่งปิดบัญชีมากขึ้น
อืม
ระบบจะปรับตัวเอง นับเวลาระหว่างบล็อกถึงบล็อก
อืมอืม
ถ้าเกิดบล็อกมันเร็วเกินไป ก็จะเพิ่มความยากสมมติจากสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็น เก้าจุดหนึ่ง เก้าจุดสอง เก้าจุดสาม whatever ใช่ไหม และเสร็จแล้วตัวเลขอันนั้นนะคำนวณก็เหมือนเดิมคำนวณคำนวณคำนวณคือสุ่มคำนวณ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 ได้ตัวเลขเช็คออกมาตัวเลขเช็คออกมาเกิน target หรือเปล่าไม่เกินสุ่มใหม่ไม่เกินสุ่มใหม่ไม่เกินสุ่มใหม่นะใช่ไหม จนกระทั่งได้
เป็นตัวเลขที่จะใช้ในการตรวจสอบความถูกต้องของบัญชีที่ถูกบันทึกลงไปนะฮะถ้ามันได้เกินนั่นแปลว่าโอเคมันถูกต้องเพียงพอแล้ว
โอเคที่อยากพูดต่อไปคือความ มั่นใจได้ในระบบ
อืม
บัญชีมันอยู่ทุกที่
อืมอืม
ทุกเครื่องมีบัญชีจริง เราจะรู้ได้ยังไงว่าบัญชีนั้นมันถูกต้อง ในโลกสมมติในในเกมนะเราคุมการ double spend โดยมีคนหนึ่งคนบริษัทที่คุมเกมที่คุมโลกนั้น เป็นคนกันไม่ให้มีการใช้งานหนึ่งเหรียญนั้น พร้อมกันสองที่
คือพอมันไปโผล่ที่นี่มันก็ต้องหายไปจากที่นี่
ใช่แล้วแต่อันนั้นคือแบบระบบที่
อ่า
centralized ซึ่งก็มีปัญหา
อืมอืม
ทั้งหลายที่เรา
เพิ่งพูดกันไป
ว่ามา พูดไปแล้ว
อ่าฮะ
นะ Bitcoin มีบัญชีทุกที่ แต่ว่าปัญหามีบัญชีทุกที่ และเสร็จแล้วเหรียญหนึ่งเหรียญเราใช้สองที่พร้อมกัน ป้องกันการใช้ซ้อนกันได้ยังไง ซึ่งเป็นระบบที่เขาเรียกว่า mining หรือการขุด แต่ผมจริงๆผมไม่ชอบใช้คำว่า mine ว่าการขุด
อืม
ผมชอบใช้คำว่าเป็นการปิดบัญชีมากกว่านะ
อืม
อธิบายสั้นๆง่ายๆเลยนะครับ หลังจากโดนโปรดิวเซอร์ว่ามาแล้วเมื่อสักครู่ การปิดบัญชีมันเป็นการคำนวณที่ซับซ้อนมากคือเราเอารายการทุกรายการที่เกิดขึ้นในประมาณสิบนาทีที่ผ่านมานะรวมเป็นก้อน
อืมอืม อืม
แล้วก็มาคำนวณปิดบัญชีที่สำคัญคือว่ามันใช้พลังงานเยอะคือใช้คอมต้องนั่งพยายามสุ่มปิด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 คอมเปิดตลอดเวลาแรกๆใช้คอมตอนหลังใช้การ์ดจอตอนนี้ใช้ชิปซึ่งทำหน้าที่ได้อย่างเดียวคือปิดบัญชีได้อย่างเดียวทำอย่างอื่นไม่ได้
อืมอืม
แล้วก็สุ่ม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 คำนวณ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 จนปิดบัญชีได้การคำนวณแข่งกันปิดบัญชี
อืม
นะ Bitcoin ตอนนี้กินไฟเท่ากับเมืองเล็กๆสองร้อยสิบห้าเมือง
อืม
นี่คือที่มาของ มูลค่าที่แบบได้มูลค่าพื้นฐานของเงิน
อืม
ระบบมันเพิ่มความยากเองใช่ไหม
คือพูดง่ายๆการที่จะได้รางวัลหรือได้ Bitcoin มาเพื่อเป็นเพื่อเป็นรางวัลในการปิดบัญชีมันต้องใช้ไฟมันต้องใช้พลังงานเยอะ
ใช่ ถ้าเกิดช่วงที่ได้บิตกำไรเยอะหน่อย คนก็เข้ามา
เยอะขึ้น
แข่งกัน ขุดหรือแข่งกันปิดบัญชีเยอะขึ้นใช่ไหม
อืม ซึ่งมันก็ทำให้ขุดได้ยากขึ้นต้องใช้ไฟมากขึ้น
ขุดได้ยากขึ้น ต้องใช้มากขึ้น มันก็ลงมาสู่จุดที่แบบ equilibrium ในช่วงที่มีปัญหาข่าวเอออื้อฉาวตลาดล่มคนนู้นโกงเอานั่น เงินหนีไป
อืมอืมอืมเกิดความเขาเรียกว่าอะไรอะสั่นคลอนเล็กน้อยเนี่ยคนออกไปเลิกขุดปิดเครื่องมันก็ลดความยากลง
คน หนี ใช่ ลดความยากลงหนึ่งลดความยากลงสองลดจำนวนคนที่แย่งส่วนนั้น มันจะ balance ตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้น
อืมอืม
Bitcoin เนี่ยค่าที่ค่อนข้างเป็นค่าที่แบบพื้นฐานของมัน intrinsic value นะใช่ไหม
อืม
มันคือค่าไฟฟ้าในโลกจริงที่ใช้ในการขุดในการแข่งปิดบัญชี
อืม
เหมือนทอง